เป็นตัวอย่างที่ 6 นะครับ อันนี้เป็นการ test นะครับ งาน test ที่เป็น เสา นะครับ เราสามารถที่จะ ให้กระบอกลมเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงจะกี่ครั้งเราก็ใส่ตัวเคาน์เตอร์เข้าไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเคาน์เตอร์นับ นะครับ สุดท้ายก็จะหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเห็นครับว่า เนี่ยเรามีปุ่ม start นะครับ ถ้าท่านโอเคนะครับ ผมเปิดสวิตช์นิดนึง แล้วก็ใส่เคาน์เตอร์ไว้ให้มัน นับจำนวน 2 ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะนับ 2 ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกนะครับ เรากด start นะครับ มันก็จะมีปุ่ม stop อยู่ แล้วก็มีตัวเคาน์เตอร์นะครับ ที่นับเสร็จแล้ว แล้วก็เตรียมพร้อมทำงานนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยหน้า contact relay นะครับ มันต่อต่อนะครับ เราก็จะเห็น R ตัวนี้ทำงานก็จะต่อต่อนะครับ R1 ตรงนี้เนี่ย R1 ทำงานก็จะต่อ R1 ต่อ R1 นะครับที่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อต่อปั๊บเนี่ยนะครับ ก็จะมี ตัว timer นับตรงนี้แล้วครับ แล้วก็ตัดนะครับ ตัว timer ตัวที่2นะครับ ยังไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้ก็ solenoid เคลื่อนทำงาน ครับ solenoid เคลื่อนทำงานนะครับ แล้วก็ นะครับนับแล้วก็ตัดนะครับนี้เราก็จะเห็นนะครับ อันนี้ timer ตัวที่ 2 ก็คือตัวนี้นะครับ เราก็ทำให้ตัวคอยที่เปิดปิด ตัว เขาเรียกว่าตัวนี้นะครับ ก็เป็นอีกตัวเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ตัวนี้ก็จะอยู่พ่วงติดอยู่ข้างบนนะครับ เนื่องจากเป็นตัวสุดท้ายของสวิตช์เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน process พอนับเราก็ตัดนับ 2 ครั้งยังไม่ถึงนะครับ นับครั้งนี้ครั้งที่ 2 นะครับ พอถึงปั๊บแล้วมันก็ จะตัดนะครับ เขาบอกว่าให้ please reset ก็กด reset ครับ พอ reset ปั๊บ ตัวนี้ก็ กลับมาเหมือนเดิม นะครับ รอจนเคาน์เตอร์นับ 1 นับ 2 เหมือนเดิมนะครับเราก็ลองดูครับ ครับนับ 1 นับ 2 นะครับ แล้วก็ มันก็จะให้มา reset นะครับ เราก็ reset แค่นั้นเอง ตัวเคาน์เตอร์ก็มีหน้าที่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของเคาน์เตอร์นะครับ ในการทดสอบ นะครับ ทีนี้เรามาดูครับ อันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของการเจาะดอกสว่าน ก็มีผลข้างเคียงนิดนึงก็คือถ้าเราเอากระบอกลมเนี่ยอัดเข้ามานะครับ แล้วก็เราเจาะสว่าน สิ่งที่ตามมาก็คือถ้ากระบอกลมขยับออก เมื่อไหร่สว่านที่เจาะมาอาจจะหักเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งครับ ตัวนี้ต้องขึ้นก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วก็ขึ้นแล้วก็ทำงาน ครับ ทีนี้พอเรามาเขียนวงจรไฟฟ้านะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นกระบอกทั้งหมดอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 ตัวที่2 solenoid ก็มี 2 ตัวครับเป็น double coil ตัวและ single coil ตัวหนึ่งสำหรับกระบอกลมที่อยู่ในแนวดิ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกอย่างนี้ปั๊บนะครับ เรามาดูนะครับ เมื่อเรา ทำงานเนี่ยเราจะมีปุ่ม start นะครับ ปุ่ม start เนี่ยจะอยู่ที่ตัวสุดท้ายนะครับ กระบอกลมตัวสุดท้าย A ไปตามขั้นตอนนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ตัว กระบอกลมตัวที่ 1 ยืดนะครับ แล้วก็ C กับ D เราก็เห็นครับ ตัวที่2นะครับ ตัว D นะครับ ก็เป็น solenoid ที่เป็นบวกนะครับ แล้วก็ solenoid ด้านลบ นะครับ แล้วก็ตัวกระบอกลมตัวสุดท้ายตัว D ลบไม่มีเพราะว่ามันเป็น Single Acting จาก solenoid เอา เพราะฉะนั้นเราใช้วิธีการตัด โดยใช้รีเลย์มาช่วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวิตช์นะครับผ่านรีเลย์ตัวที่ 4 นะครับ แล้วก็ทำให้คอยด้านนี้ทำงาน เมื่อคอยเคลื่อนทำงานกระบอกลมก็ยืดมาแตะ C1 จะเห็นไล่ทีละ step C1 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้มี R2 ทำงานอยู่นะครับ ที่เป็นปกติ NC R1 ทำงาน เพราะฉะนั้น R1 ทำงานก็จะต่อนะครับ จะต่อ ทำให้กระบอกลมตัวนี้เคลื่อน เพราะฉะนั้นเมื่อเคลื่อนมาทำให้กระบอกตัวที่2เนี่ยยืดออก ยืดมาแตะ D1 นะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ ยืดมาแตะ D1 D1 ก็ทำให้ตัว R2 ทำงานต่อนะครับ โดยผ่านตัวรีเลย์ R4 ไว้นะครับ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าไฟเนี่ยมันลงมาถึงที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ตัว C0 C ลบเนี่ยทำงานเมื่อไหร่กระบอกก็จะเคลื่อนกลับมาแตะ C0 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงเห็นได้ว่า เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับR2 มันจะมาถูกล็อกตรงนี้นะครับแล้ว R2 ล็อกตรงนี้ นะครับ แล้วก็มันจะเคลื่อนมาที่ D0 ตรงนี้เคลื่อนกลับไปที่ D0 นะครับ เราจะเห็นเคลื่อนกลับไปที่ D0 ทำให้ R3 ทำงาน เมื่อ R3 ทำงานตัวนี้ต่อ R2 ต่อด้วย R3 ต่อด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบอกลมตัวที่ 1 ด้าน C ลบถ้าเกิดเคลื่อนนะครับ เราก็จะเห็นครับ ว่าตัว solenoid ก็จะเคลื่อนกลับ ครับ แล้วก็ตัวลูกสูบก็เคลื่อนกลับมาแตะ C0 ครับ C0 เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นอยู่ตรงนี้ครับ ครับเมื่อแตะปั๊บเนี่ยครับ R4 ทำงาน R4 ทำงานเราจะเห็นครับตัวสุดท้ายคือ R4 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย R4 ก็จะไปตัดนะครับ R4 ทำงานนะครับ R4 ก็จะต่อไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมี R4 ตรงนี้ แล้วก็ R4 ที่ต่ออยู่ก็ไปตัด นะครับเพราะฉะนั้น ท่านลองดูนะครับ ตอนนี้กดใหม่นะครับ เราก็จะเห็นเราสังเกตนะครับจะทำงานทีละบรรทัดนะครับ เห็นไหมฮะไล่มาทีละบรรทัดกระบอกตัวที่2ทำงาน ครับแล้วก็ถัดมาก็เป็นกระบอกตัวที่1ตัวที่2กลับ แล้วก็ตัวที่1ถึงจะกลับ นะครับก็เป็นวงจรนะครับสำหรับ การเจาะดอกสว่าน ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าทำผิดเนี่ย สว่านอาจจะหักได้นะครับ